แม่ชื่อแม่เลี้ยนค่ะ แม่เลี้ยนแสงชมพู่ค่ะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ กลุ่มของเราก็ได้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ เริ่มแรกกลุ่มของเราก็มีแค่ยี่สิบเอ็ดคนนะคะ ที่บ่มีทุนก็มาระดมทุนกันเนาะค่ะ ระดมทุนกันคนละห้าร้อยนะคะได้เงินหมื่นกับห้าร้อยนะคะได้มาซื้อวัสดุอุปกรณ์ค่ะมาซอยเหลือตัวเอง อยู่กันแบบกลุ่มแบบพี่แบบน้องนะคะ ต่อมาเราก็จังมามีหน่วยงานทางราชการเพิ่นเขามาซอยเหลือนะคะด้วยงบประมาณจากอบตเพิ่นก็มาซอยเหลือก็เลยมาได้งบประมาณมาจ้างวิทยากรมาพัฒนากลุ่มให้ดีขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะ
เราก็เฮ็ดโดนมากก็มีหน่วยงานจากพัฒนาชุมชนเขามาซอยเหลือจากต่อมาก็มีประชารัฐกลุ่มประชารัฐรัฐสามัคคีเนี่ยค่ะของพุทโธปฏิมาเนี่ยค่ะเพิ่นเขามาซอยเนาะค่ะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะค่ะและก็หาตลาดให้เนาะค่ะเป็นเครือข่ายกันมาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้ดีขึ้นนะคะก็อยู่ได้แล้วก็เพิ่นก็มีมีวัสดุเป็นวัตถุดิบเป็นเส้นฝ้ายเส้นหยังเข้ามาให้เราได้มีทุนเริ่มต้นนะคะแล้วก็มีจ้างวิทยากรไปสอนการพัฒนาย้อมสีธรรมชาติไหมคะค่ะทุกมื้อนี่ก็ย้อมสีธรรมชาติก็รู้สึกว่าขายดีเนาะค่ะ
ค่ะ
ตลาดเขาก็ต้องการนะคะงานเขามาซอยเหลือนะคะพวกแม่ก็ดีใจนะคะดีใจอบอุ่นแล้วก็เพิ่นที่ได้มองเห็นความสำคัญของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอื่นเนาะค่ะได้มาต่อยอดนะคะรู้สึกว่าให้กำลังใจให้ความอบอุ่นกับพวกแม่แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มให้ครอบครัวได้อยู่ได้เนาะค่ะสร้างรายได้ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะนอกเหนือจากเราสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอเคค่ะ
ค่ะแบบว่าอาชีพเป็นอาชีพเสริมไหมค่ะแต่ว่าก็มีความสุขเนาะค่ะได้เล็กได้น้อยก็มีความสุขเนาะค่ะสำหรับสมาชิกเนาะค่ะ